สวัสดีนะคุณโยมธรรมะสวัสดี เช้าวันนี้ฝนตก ข้างหลังของพุทธะนี่ฝนกำลังตกอยู่ วันนี้พุทธะก็มาขยายอัดขยายธรรม ตามเหตุตามปัจจัย เช้าของวันนี้ พุทธะจะมา ให้ธรรมะ เรื่อง การลดละ ความเกลียดชัง อืม คือสอนธรรมะให้คนไทย ทุกท่าน ฝึกฝน ที่ จะ ลดละ หรือดับ ความเกลียดชัง เป็นการฝึกฝน ที่ทำได้ไม่ยาก นะ วิธีการฝึกฝน ก็ให้ฝึก ด้วยการเขียน ความคิดเห็น ก็คือ ฝึกที่จะเขียนความคิดเห็น หรือฝึกที่จะเขียนคอมเมนต์ ให้เป็นไปในทางกุศลธรรม หรือจะ เรียกว่า เป็น positive <laughs> อย่างนี้ก็ได้ การฝึกฝน ในการ เขียน ความคิดเห็น ลง ใน โซเชียลมีเดีย เป็น เรื่องที่คนไทยต้องฝึกฝนกัน นะต้องฝึกฝนกัน ให้มาก ทำไม เราท่านทั้งหลายต้องมาฝึกฝน วิธีการที่จะเขียน ความคิดเห็น เขียนคอมเมนต์ไปในทางกุศล เพราะว่า ถ้าหากเราไม่ฝึกฝน ความเกลียดชังก็จะเข้ามา ได้ง่าย ความเกลียดชังไม่ดีอย่างไร ก็ ให้ ลองพิจารณา สงคราม ที่เกิดขึ้น ในยูเครนบ้าง แล้วก็ ที่ไต้หวันที่กำลังจะเกิดขึ้นบ้าง เกิดมาจากความเกลียดชัง เป็นความเกลียดชังอย่างไร เป็นความเกลียดชังที่ รู้สึกว่าระบบของตนนั้นดี ระบบการปกครองปกครองของตนนั้นดี ระบบการ ปกครองของผู้อื่นไม่ดี แต่แท้ที่จริงไม่ใช่ อันนั้นเป็นข้ออ้าง ระบบการปกครองมันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในตัว ขึ้นตามแต่ละเหตุและปัจจัยที่จะนำมาใช้ บางระบบดีกับอีก ประเทศหนึ่ง แต่บางระบบอาจจะไม่ดีกับอีกประเทศหนึ่งก็เป็นได้ แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ระบบการปกครองที่ทำให้คนเกลียดชัง แต่ความเกลียดชังนั้นเกิดจากกิเลส ก็คือความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ก็คือกิเลส นั่นแหละ อยากได้อย่างนั้น อยากมีอย่างนั้น อยากเป็นอย่างนั้น เมื่อมีคนเข้ามาขัดขวาง ไม่ให้ เรา มี ไม่ให้ เราได้ ไม่ให้เราเป็น เราก็จะ รู้สึก ไม่ชอบ บุคคลที่มาขัดขวาง อย่างนี้ เมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบบุคคล ที่มาขัดขวางเรา เราก็จะ รู้สึกเกลียดชังผู้นั้นได้เลยทีเดียว พุทธะขอดูหน่อยนะ ฝนมันสาดนะคุณโยม เดี๋ยวขอปิดนิดนึงก่อน อ่า ก็มาต่อกันนะคุณโยมนะ ความเกลียดชังนี้ไม่ดีเลย เป็นอย่างนี้ นำไปสู่สงครามได้ รุนแรงถึงขั้นขนาดเอาชีวิตกันเลยทีเดียว ก็ด้วยเพราะความเกลียดชัง คราวนี้มาดูในประเทศไทยของเรา อ่า เราพุทธะก็ยังนั่งเจริญจิตตภาวนาได้สงบ ไม่มีขีปนาวุธ อ่า ลงมาระเบิด จนทำให้ รู้สึกวิตกกังวล กับ ขีปนาวุธ หรือ ลูกระเบิดที่จะมาลง นี่ เราไม่มีสงครามละพูดง่ายๆ เราเป็นประเทศที่สงบ อย่างนี้นี่ถือว่า คนไทยทำบุญมาดีแล้ว ทำบุญมาดีแล้ว เราจึงนั่งเจริญจิตตภาวนา ให้จิตของเรานี้สงบ ได้ เพราะเรามีประเทศที่สงบ นี่ถือเป็นบุญของคนไทยทุกคน อืม ดังนั้นนี่ เมื่อมีความเกลียดชังเกิดขึ้นมาให้เราท่านทั้งหลายได้เห็น ตามโซเชียลมีเดียต่างๆ เราท่านทั้งหลายก็ควรที่จะพิจารณาว่า ความเกลียดชังนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสงคราม เราจะช่วยกัน ลดละ หรือดับความเกลียดชังทั้งหลาย ให้หายไปจาก สังคมไทย ถึงแม้ว่าจะหายไปไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ขอให้หายไป อย่างนี้นะคุณโยม ตอนนี้เป็นเวลา ที่ เงียบสงบ นะเหมาะกับการที่จะออกมาแสดงธรรมเป็นอย่างยิ่ง ฝนที่ตกนี่อาจจะ แรงนะแรง แรงอยู่ แต่ว่า เมื่อจิตของเราสงบฝนที่ตกแรงอยู่นี้ไม่สร้างความทุกข์ให้เรานะ บางท่านนี่ มองเห็นฝนตก มองเห็นน้ำท่วม มองเห็นพายุ มองเห็นอย่างนี้ แล้วเป็นทุกข์ นี่เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติอย่างนี้ไม่ได้ทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ที่เราเป็นทุกข์ เพราะ เราไปปรุงไปแต่ง ธรรมชาติเขาก็เกิดของเขาอย่างนี้ ฝนเขาก็มาตามฤดูอย่างนี้ พายุก็มาตามธรรมดาตามธรรมชาติอย่างนี้ เราทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ก็เกิดธรรมชาติอย่างนี้เกิดขึ้นมา นี่ บางท่านเห็นแล้วก็เป็นทุกข์ เห็นฝนตกก็เป็นทุกข์ไปแล้ว นี่นะ ฝนไม่ได้ทำให้ใครเป็นทุกข์ แต่เราน่ะเป็นทุกข์ด้วยการปรุงการแต่งของเราเองอย่างนี้ นี่ถ้าเกิดว่า มีคนคนหนึ่ง เขามา ไลฟ์สด เขามาโพสต์อะไรก็แล้วแต่ แต่เรารู้สึกเป็นทุกข์ เราก็ ไปสร้างความ เกลียดชัง เขาขึ้นมา ด้วยอำนาจของกิเลส ควบคุม ตัวเองไม่ได้ ก็จึงทำการเขียน คอมเมนต์บ้าง เขียน ความคิดเห็นที่เป็นอกุศล ที่เป็นแง่ลบ ไม่ได้สร้างสรรค์ เขียนไปตามอำนาจกิเลส อย่างนี้นะ พุทธะเห็น ท่าน ที่ ใช้โซเชียลมีเดีย ส่วนใหญ่แล้วนี่ ความคิดเห็นจะเป็นเชิงอกุศล เสียเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นนี่ เมื่อความคิดเห็นเป็นอกุศลเสียเป็นส่วนใหญ่ เราก็ควรมาฝึกกัน เรารู้สึกไม่ชอบใคร เรารู้สึกเกลียดชังผู้ใด ก็จงให้รู้ว่านี่เป็นกลของจิตกำลัง หลอก เรา พาให้เรานั้นเศร้าหมอง พาให้เรานั้นเป็นทุกข์ เราก็ค่อยๆพิจารณาภาวนาก่อนที่จะเขียน ก่อนจะเขียนก็ภาวนาให้จิตเป็นกุศล ว่าวันนี้ เราจะเขียนอะไร เราจะพิมพ์อะไรลงไป ในคอมเมนต์บ้าง ในความคิดเห็นบ้าง เราจะมองในแง่ที่เป็นกุศล โพสต์ที่ เอ่อ เรา อ่าน หรือวิดีโอที่ เราฟังอยู่ เราก็จับใจความ ที่เป็นกุศล ไม่ให้หลงกลของจิตที่มีกิเลส ไปสร้างความเกลียดชังนั้น มันต้องมีบางจุดในโพสต์นั้น หรือในวิดีโอนั้นที่เป็นกุศลอยู่บ้าง เราก็หยิบส่วนที่เป็นกุศลนั้น มา บรรยายมาเขียนมาคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นที่เป็นกุศลได้ นี่คือหาส่วนที่ดี แล้วนำส่วนที่ดีนั้นมาขยาย อย่างนี้นะคุณโยม นี่จะทำให้เราเริ่มฝึกฝน ที่จะ เขียนสิ่งที่เป็นกุศล สร้างความคิดเห็นที่เป็นกุศล นี่ทำให้สิ่งที่เป็นกุศลนั้นเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนอะไรที่เป็นอกุศล อะไรที่เป็นความเกลียดชัง ก็ค่อยๆพิจารณาว่า เอ๊ะที่เราเขียนไปแล้วนั้น มันสร้างความเกลียดชังไหม มันสร้างอกุศลไหม ค่อยๆพิจารณา นี่หลังจากเขียนแล้วก็ยังต้องมาพิจารณา พูดก็คือ ก่อนเขียนก็พิจารณาให้เป็นกุศล ระหว่างเขียนก็พิจารณาให้เป็นกุศล เขียนเสร็จแล้วก็มาอ่านทบทวนให้เป็นกุศล พอ เห็นว่าเป็นกุศลแล้วก็ ถึงโพสต์ลงไป เมื่อโพสต์ลงไปนี่ เราก็ต้องมาพิจารณาต่อว่า สิ่งที่เราเคยโพสต์ไว้นั้นเป็น กุศลไหม เป็นสิ่งที่ดีไหม เป็นสิ่งที่เจริญไหม อย่างนี้นะ มีคุณโยมเข้ามาโพสต์ ให้ พุทธะนะ ซึ่งเป็น เอฟ ซี ของพุทธะเนี่ย แต่บางโพสต์นั้นไปต่อว่าผู้อื่น พุทธะเห็นพุทธะก็ไม่สามารถที่จะนำมาลงได้ แต่ว่าโพสต์ทุกโพสต์ในตอนนี้พุทธะ อ่านหมดนะ อ่านหมด บางโพสต์ก็เขียนเข้ามา เขียนคำเดียวๆว่าควาย อย่างนี้ พุทธะก็ไม่รู้ว่าเอา เขาต้องการสื่ออะไร เขาเขียนคำว่าควายขึ้นมา ควายก็คือสัตว์ ที่ เป็นสัตว์ที่มีคุณต่อประเทศไทยอย่างยิ่ง นี่เขาจะหมายความอย่างนี้หรือเปล่า ว่าเป็นผู้ที่มีความ อ่า เป็นผู้ที่มีความ อดทน อืม ปลูกข้าวให้เรากินมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะ ตอนนี้ควายเริ่มปลดเกษียณแล้วนะ ไม่ได้ใช้เขามา อ่า ไถนาแล้วนะ อืม เป็นอย่างนี้คือมีคุณต่อแผ่นดิน ต้องการสื่ออย่างนี้หรือเปล่า นี่ ถ้าเขาต้องการสื่ออย่างนี้ ก็อนุโมทนาบุญด้วย ว่า เออ ตนเองนั้นเป็นผู้ที่กำลังจะสร้างคุณงามความดีไว้ให้กับแผ่นดิน เหมือนกับควายที่เขาได้สร้างคุณงามความดีไว้ให้กับแผ่นดิน นี่อย่างนี้นะ อืม แต่การเขียนอย่างนี้นี่ มันยังตีความไปได้ในทางอกุศลอยู่ พุทธะก็จึงพิจารณาแล้ว มันยังสองแง่สองงามอยู่ อืม ก็เลยลบทิ้งไป ถ้าเป็นกุศลที่บริสุทธิ์แล้ว จะอยู่เป็นคอมเมนต์พอได้เห็นอยู่บ้าง อย่างนี้นะ ดังนั้นคอมเมนต์ที่มีมานี่ ถ้าพิจารณาเป็นกุศล มีความบริสุทธิ์โดยธรรม พุทธะก็จะพิจารณาแสดงคอมเมนต์นั้นให้เห็น นี่เป็นอย่างนี้ ถ้าคอมเมนต์ นั้นแสดงสองแง่สองง่าม ให้ผู้ฟังคิดกันเอาเอง จะคิดเป็นกุศลก็ดี จะคิดเป็นอกุศลก็ดี คือมันไม่มีความบริสุทธิ์ โดยธรรม ถ้าเป็นโพสต์ที่ไม่มีความบริสุทธิ์ โดยธรรม แสดงว่าผู้เขียนนั้น เป็นผู้ที่ มีความเจ้าเล่ห์เพทุบาย อยู่ในจิตในใจ ต้องการสื่อแบบคลุมเครือ ไม่บริสุทธิ์ในจิต จึงทำให้โพสต์ออกมาไม่บริสุทธิ์ อย่างนี้นะ พิจารณาได้แล้ว ก็จึง ลบโพสต์นั้นทิ้งไปเสีย เพราะว่าความเจ้าเล่ห์มีอยู่ เจริญพร นี่เป็นกลของจิตนะ คุณโยมไม่รู้นะว่าตัวเองโพสต์ไปนี่ เพราะถูกจิตนะ ที่เป็นกิเลสมันหลอกล่อให้เราโพสต์ เป็นกุศล ก็จะเป็นฝ่ายที่สามารถเอาชนะกิเลสได้ คุณโยมเห็นไหมล่ะ ไตเติ้ลที่มีภาพไตเติ้ลมานี่ เป็นรูปหัวใจ หัวใจสื่อถึงความรัก ความรักชนะสิ่งที่เป็นอกุศล นี่อย่างนี้นะ ความรักความเมตตาชนะความเกลียดชัง นี่นะ อย่างนี้ นี่ต้องการสื่ออย่างนี้ ดังนั้นนี่พยายามพิจารณาให้จิตของเราบริสุทธิ์ เมื่อจิตเราบริสุทธิ์เราก็จะมีความรัก ความเมตตาให้กับผู้อื่น จิตที่บริสุทธิ์ดีแล้วนี่จะทำให้เราส่งความรักความเมตตาด้วยการโพสต์ที่เป็นกุศล ให้กับผู้อื่นอย่างนี้นะคุณโยม อ่ะพุทธะอ่ะเข้ามาวันนี้ ตอนนี้นะ เดี๋ยว ในช่วงไลฟ์สดนี่ ยังไม่มีท่านใดเข้ามารับ ชม วันนี้เป็นวันหยุดนะแต่ว่าพุทธะจะวางไลฟ์สดนี้ไว้ ฝากไลฟ์สดนี้ไว้นะฝากไลฟ์สดนี้ไว้ เดี๋ยวอาจจะต้องไปปรับ นิดนิดหนึ่ง ให้ ตัววิดีโอนี่ เป็นวิดีโอที่ อยู่ ในช่องของ BUDDHA Science World นะหรือพุทธะแห่ง โลกยุควิทยาศาสตร์ <laughs> เจริญพร อืม นี่ฝึกฝนนะฝึกฝนเขียน ให้เป็นกุศลอย่างนี้ทุกวันทุกวัน เมื่อเราฝึกฝน ที่จะเขียนคอมเมนต์ให้เป็นกุศล เดี๋ยวสิ่งที่เป็นสิ่งที่ประเสริฐสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงามก็จะเกิด กับ เราในชีวิตของเรานี่แหละ นะชีวิตของเราก็จะอยู่อย่างสงบร่มเย็นและเป็นสุข ด้วยว่าเราเป็นผู้ที่เจริญทางฝ่ายกุศลไว้ ถ้าหากว่าเราไปเขียนเป็นอกุศล ไปเขียนแสดงความเกลียดชัง นี่ เราก็จะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง เอ่อเราไปเกลียดชังผู้อื่น ถ้าผู้อื่นไม่ใช่พุทธะเขาก็จะเกลียดชังหรือเป็นฆราวาสเขาก็จะเกลียดชังคุณโยมกลับมา ชีวิตของคุณโยมก็จะมีแต่เรื่องของอกุศลเข้ามา อกุศลเหล่านี้จะทำให้ชีวิตของคุณโยมไม่มีความสุข พุทธะนี่เห็นคุณโยมโพสต์มาที่เป็นความเกลียดชังพุทธะรู้เลยว่าคุณโยมมีชีวิตที่ไม่เป็นสุข เพราะว่าสิ่งที่คุณโยมแสดงให้เห็นเป็นความเกลียดชัง เป็นอกุศลจิต ผู้ที่มีอกุศลจิต ชีวิตย่อมไม่เป็นสุขเป็นธรรมดา เมื่อพุทธะรู้สภาวะจิตของคุณโยมแล้ว พุทธะก็จะส่งความรักความเมตตาไปให้ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ทำไว้ไปให้คุณโยม ขอให้คุณโยมได้ชนะความเกลียดชังในจิตในใจของตน นี่อย่างนี้นะ อย่างนี้ แล้วสังคมของของประเทศไทยจะเป็นสังคมแบบใหม่ที่ไม่มีความเกลียดชัง ถ้าจะมีความเกลียดชัง ก็แทบจะหาไม่ได้ มันน้อยเสียเหลือเกิน นี่คือสังคมที่ดีที่ประเสริฐ ที่พวกเราทุกคนทุกท่าน ทุกผู้ทุกนามจะต้องช่วยกัน สร้างสรรค์ให้สังคมของเราเป็นสังคมที่มีแต่การเจริญภาวนาจิต ก่อนจะเขียนก็เจริญภาวนาจิตให้เป็นกุศลให้บริสุทธิ์ แล้วก็เขียนลงไป นี่เป็นอย่างนี้ ระหว่างเขียนก็เจริญจิตตภาวนาให้จิตนั้นบริสุทธิ์เป็นกุศล พอเขียนเสร็จแล้วลองอ่านดู การลองอ่านดูก็จะทำให้เราพิจารณาว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราได้เขียนได้โพสต์ลงไปนั้น เป็นกุศลหรือเปล่า ถ้าเป็นกุศลเราก็ถึงจะโพสต์ลงไป อย่างนี้นะ เมื่อโพสต์ไปเสร็จแล้วมีเวลาก็กลับมาทบทวนดูว่า เอ๊ะ ที่เราเขียนไปนี่เป็นกุศลบริสุทธิ์ดีหรือยัง ถ้าเป็นกุศลบริสุทธิ์ดีแล้วก็เก็บไว้ เจริญไว้ แต่ถ้า เอ๊ะ มันไม่เหมือนกับมันจะเป็นกุศลเท่าไหร่ มันยังเป็นสองแง่สองง่าม <laughs> ยังคลุมเครือในธรรมอยู่ เป็นธรรมที่มีความคลุมเครือ เอาเราก็ลบมันไปเสียอย่างนี้นะ เออ นี่ ไม่ได้เป็นคนเจ้าเล่ห์ นี่ ไม่ได้เป็นคนเจ้าเล่ห์ เขียนแบบเจ้าเล่ห์นะ สองแง่สองง่าม ให้คนอ่านคิดกันเอาเอง อืม พุทธะอ่านจิตออกนะ เวลา มีคนเขียนคอมเมนต์มา ถ้าเกิดคอมเมนต์ที่เขียนมาออกเป็นสองแง่สองง่าม ไม่บริสุทธิ์นี่พุทธะรู้เลยว่าคนนี้เป็นคนเจ้าเล่ห์ยิ่งนัก เนี่ยเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยม มีเล่ห์กล มีเพทุบายในทางอกุศล อยู่ในจิตในใจ แต่เขาจะรู้ตัวหรือเปล่าแค่นั้นเอง พุทธะว่าเขาน่าจะรู้ตัวว่าเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์ เนี่ยเป็นคนเจ้าเล่ห์ ไม่เป็นคนจริงใจ อย่างนี้ไม่น่าคบ คนอย่างนี้ไม่น่าคบ นี่ต้องไปฝึกฝน ต้องแนะนำให้เขาไปฝึกฝนตนเองเสียใหม่ เพื่อที่จะได้เป็นคนที่มีจิตบริสุทธิ์ เหมือนกับพุทธะนะ พุทธะทุกพระองค์เป็นผู้ที่มีจิตที่บริสุทธิ์ นี่เป็นผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์ เบิกบานด้วยธรรมะ อย่างนี้ล่ะคุณโยม อ่ะ คุณโยมเห็นพุทธะนี่มาไลฟ์สดเช้าๆอย่างนี้นี่ คุณโยมที่เข้ามานะ ก็ลองฝึกนะ คุณโยมลองฝึก อ่า คุณโยมที่ได้เข้ามา อ่า ฟังวิดีโอชุดนี้นะ คุณโยมลองฝึกดู อ่า ลองฝึกดู ลองส่งคอมเมนต์เข้ามาดู ว่าคอมเมนต์ของคุณโยมเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล นะ เป็นคอมเมนต์ที่จะสามารถอยู่ในวิดีโอของ BUDDHA Science World ได้ไหม อ่า ถ้าคอมเมนต์ของคุณโยมไม่สามารถ อ่า แสดงให้ อ่า หรือไม่สามารถจะ Public ออกไปได้ แสดงว่ายังมีอกุศลเจือปนอยู่ นี่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณโยมสามารถที่โพสต์ของคุณโยมสามารถที่จะแสดงให้เห็น นี่แสดงว่ามี กุศลนะ เออ ถ้าโพสต์ไหนที่แสดงออกไปหรือพับ แสดงว่าเป็นโพสต์ที่เป็นกุศล อย่างนี้นะ เออ แล้วคุณโยมก็ช่วยพุทธะตรวจสอบด้วยบางทีหลงหูหลงตาไปนะ โพสต์อะไรที่เป็นอกุศลนะคุณโยมที่เป็น เอฟ ซี ของพุทธะก็ช่วยดูด้วย เสร็จแล้วพุทธะเมื่อเห็นพุทธะก็จะไปลบให้อย่างนี้นะคุณโยม อืม ไม่ให้ละ อกุศลไม่ให้อยู่นะ ไม่ให้มีเลยนะ ประหารให้หมด <laughs> เจริญพร ให้เหลือแต่กุศลไว้ เวลาเข้ามาฟังธรรมะ ของพุทธะจะได้รู้สึกได้ถึงปัญญา เป็นผู้มีปัญญาที่บริสุทธิ์ในธรรม ปัญญาที่บริสุทธิ์ในธรรม จะช่วยทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเป็นสุข นี่อย่างนี้นะ เป็นความสุข เป็นความสงบสุข เป็นความเจริญของจิตวิญญาณอย่างนี้แหละคุณโยม อาพุทธมาให้ธรรมะ สำหรับวันนี้เป็นธรรมะที่ต้องฝากให้ทุกท่าน ช่วยกันฝึกฝนนะ ฝึกฝนที่จะคอมเมนต์ ให้เกิดกุศล มากๆยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างนี้นะคุณโยม ฝึกวันละเล็กละน้อย เดี๋ยวอีกหน่อยเรามีจิตเป็นกุศล คอมเมนต์ของเราก็เป็นกุศลในที่สุด นั่นแหละคุณโยม เอาฝึกกับพุทธะนี่ก็ได้ ฝึกกับช่องของ BUDDHA Science World นี่ก็ได้ เอาฝึกแล้วก็ดูว่า เอ๊ะ โพสต์ของเราจะได้ลงไหมนะ คอมเมนต์หรือความคิดเห็นของเราอาจจะได้ Public มาออกไปไหมนะ พุทธะจะช่วยตรวจให้นะ เป็นคุณครูช่วยตรวจให้ <laughs> เจริญพร เอาละขอให้ท่านที่ได้เข้ามาสดับอารับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะในครั้งนี้ จงเป็นผู้ที่มีความสุข มีความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีทรัพย์สมบัติทั้งทางโลกและทางธรรม ดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้โดยชอบด้วยธรรมทุกประการเทอญ เจริญพรนะคุณโยม เจริญพร สาธุ แล้วก็ไว้พบกันใหม่นะ เมื่อมีเหตุและปัจจัยวันนี้ก็ธรรมะสวัสดีจ้า